สวัสดีครับ อยู่ที่เก่าเวลาเดิม วันนี้จะสัมภาษณ์ใครดี มีงานห้าคัน มีรถสี่คัน ตอนนี้ หนึ่งคัน สองคัน สามคัน สี่คัน
ว่า ที่ เออ ว่าเขามาเอาบ่ โอเค แล้วยัง แล้วเราบ่ แล้วเราบ่
นี่
โอเค เออเออ เออมามา
นี่ วิริยา วันนั้นน่ะ ที่ผมเอาแกลงแกนอนเล่นโทรศัพท์ใช่ปะ ผิดกฎชุมชนนะ ที่ผมถ่ายลงไอ้ที่ใส่เพลงทิศหำอะ
โอ้เก็บไปลงมั่ว
แล้วผมไปเอาฮะ
เก็บไปลงมั่ว
เพลงก็มันเป็นเพลง เขาไปดันขึ้นมาบนนี่เองผมก็เลยลง
แล้วผิดกฎทำไงล่ะทีนี้
ได้ไหมวันนี้สองเที่ยว
ได้
ฮะ
ได้
คนละสอง
ไปไปแล้วก็ ไปแล้วก็มา
ไปแล้วก็กลับวันนี้มีงานห้าคันนะ มีรถสี่คัน เดี๋ยวมาอีกหนึ่งคันนะ ใช่ไหม เดี๋ยวมาอีกหนึ่งคัน ในวันละเที่ยวนี่ก็หรูแล้ว น้อยมาก ขอวันละเที่ยวพอ ช่วงนี้ งานน้อย สวัสดีนะครับ สวัสดีวันเสาร์ครับ ไปนู่นละครับเอกชัยบางบอน อันนี้ขึ้น วนตึงเดอะมอลล์บางแคนะ ตรงเดอะมอลล์บางแควันเสาร์เป็นวันที่วุ่นวายอีกหนึ่งวัน วันเสาร์หรรษา ผมกำลังจะวนขึ้น เดอะมอลล์บางแค เนี่ยวนขึ้น เดอะมอลล์บางแคก็จะอยู่ขวามือ ผมก็ จะวนขึ้นไปเส้นกาญจนา บางคนรู้จักบางคนก็ไม่รู้จักนะครับ พอขึ้นมาปุ๊บก็ติดอยู่เลยข้างบน มันเป็นเรื่องของปกติ พอวนขึ้นมาก็ติดเลยครับ ถ้ามีรถ ชนกันคู่นึงนะตรงนี้ไม่ต้องไปเลยจบ ทำทางเสร็จมาแล้วนะ แต่ก็ติดเหมือนเดิม เสร็จหมดแล้ว เปิดใช้หมดแล้วครับ ทุกช่อง การจราจร รถใหญ่ก็เยอะ รถเล็กก็แยะ ไม่มีเกาะกลางเลยนะ ไม่มีแล้วโอ้ยังยังไม่เสร็จ ยังไม่สมบูรณ์แบบครับ เกาะกลางก็ยังมี ก็ยังมีอยู่รถยังแบ่งอยู่ รถยังแบ่งอยู่ครับ สวัสดีครับสวัสดีถนนกาญจนาครับ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยครับผม